ในสภาพปัจจุบัน ผู้คนส่วนใหญ่ยังไม่ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ยังมีคนอีก
กลับกันตรงกันข้าม ยังมีกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกิจกรรมของเขาจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามครับ
Joanna drove slowly into the city. The Hudson River all filled with snow. She spied the ring eyes on his finger. Oh, 1,000 years in that piece of get from the really right hand. Show no fish, she ain't seen the thing. In the young man's rings, don't get a ring. Look outside, the raincoat's come and say, oh. Look outside, the raincoat's come and say, oh. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey.
ค่ะ งั้นเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกจากอาจารย์ที่มาจากโรงเรียนชลราษฎรอำรุงกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ครับ
ไม่ทราบว่าอาจารย์รู้จักค่าย Climate Change นี้ได้ยังไงคะ
เนื่องจากสพม18นะครับมีเรื่องส่งมาที่โรงเรียนแล้วก็ครูก็ได้รับมอบหมายมาค่ายที่เนี่ยครับจากตอนที่เห็นใน คำสั่งก็เห็นเกี่ยวกับเรื่องทำสารคดีเรื่องสั้นโลกร้อนก็เลยว่าน่าสนใจก็เลยมาครับ
แล้วจากที่อาจารย์ได้มาค่ายครั้งนี้อาจารย์มีความรู้สึกประทับใจยังไงบ้างคะ
หลังจากที่ได้เข้ารวมแล้วเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นค่ายดีมากเลยนะครับจากสวทชที่ได้จัดโครงการดีๆนี้ขึ้นมาทำให้เรารู้ถึงขั้นตอนกระบวนการทำสารคดีที่จะนำสู่ในการนำไปเสนอของเกี่ยวกับ ในชุมชนของเรานะครับเพื่อให้หันมาให้ความสนใจกับเรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะครับซึ่งแต่ว่ากว่าจะได้สารคดีหรือว่าเรื่องสั้นแต่ละช็อตแต่ละตอนเนี่ยใช้เวลา ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
สุดท้ายนี้สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในค่ายนี้จะสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้
หากพวกเราไม่ช่วยกันดูแลโลกของเราให้น่าอยู่
หากพวกเราช่วยกันดูแลโลกของเราให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น โลกของเราคงไม่เหมือนดั่งในจอที่มีการนำเสนอสื่อต่างๆออกมา
ความรักก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรด ฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ทางโน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูและท่าทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่พี่เกเรน้องก็คง say no นอนตอนกลางคืนมันก็ยังเซ็งเซ็งพอตอนกลางวันมันก็ยังซึมซึมใครจะมีใครที่จะให้คิดถึง ซึ้งแล้วก็ซึ้งแล้วก็ครึมหัวใจ พอมีเธอมามีเธอมาวนเวียนเธอยัง